สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู เบสน้ำยำแบบครีม สูตรผสมน้ำมะนาว เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ หน้าตาของวัตถุดิบ ในการทำ เบสน้ำยำแบบครีม สูตรผสมน้ำมะนาว วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะนาว ผงชูรส น้ำปลา เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ
เอา หม้อนะครับ ตั้งเตา เปิดไฟ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาน้ำปลานะครับ น้ำปลาใส่ลงไป แล้วก็ ผงชูรสนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ คนให้ ผงชูรส ละลายนะครับ เมื่อละลายดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ พัก น้ำปลาเราไว้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟเลย แล้วก็ทำการ พักไว้ให้เย็นก่อน ส่วนต่อไปนะครับ เราก็จะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ที่เราซื้อมานะครับ นำใส่ลงไป ในเครื่องปั่น ใส่ทั้งหมดเลยนะครับ จำนวน1 กิโล แล้วแต่นะครับ ใครจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ น้ำตาลมะพร้าวมีหลายยี่ห้อ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ น้ำปลา กับผงชูรสที่เรานำไปละลายไว้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวนำฝามาปิดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการปั่นเลย ติดตามกันต่อนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราปั่นได้ที่แล้ว หน้าตา ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะมาใส่ น้ำมะนาว ลงไปเลย อัตราส่วนก็ ดูด้านล่างได้นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะทำการปั่นต่อไปนะครับ โอเคนะครับ เมื่อปั่นเสร็จแล้วได้ที่แล้ว เข้ากันดีแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเทใส่หม้อแล้วก็เอาไปเคี่ยว ติดตามกันต่อนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเท ส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ที่เราปั่นกันไว้ ใส่หม้อ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปเคี่ยวไฟสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนตั้งเตาเคี่ยวกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะทำการคน ไปเรื่อยๆนะครับ คนเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำ ยำของเราจะเริ่มร้อนนะครับ เมื่อเราเคี่ยวมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ น้ำยำของเราก็เริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยไว้ ให้น้ำยำเราเย็นก่อน เดี๋ยวเราก็จะทำการ เก็บใส่กระปุกไว้นะครับ เวลาจะยำเมื่อไหร่เราก็ เปิดมาใช้ได้ สะดวกสบายนะครับ ก็ เมนูนี้ก็ง่ายๆนะครับ วัตถุดิบก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ใครๆก็ทำได้นะครับ ลองดูแล้วก็ทำตามได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอน เทใส่ขวด เก็บไว้นะครับ ตอนนี้เมื่อน้ำยำเรา เย็นดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำ เทใส่กระปุกเก็บไว้นะครับ เราก็จะเทใส่กระปุกไว้เลยนะครับ
เวลาจะใช้ทีก็ นำมาเปิดใช้ได้เลย นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ใส่กระปุกแล้วปิดฝา เราก็จะนำไปใส่ตู้เย็นเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ